นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ คณะสงฆ์วัดมกุฏกษัตริยารามที่เคารพ ขอเจริญพรไปยังบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในนามบ้านอาหารไทยที่ได้น้อมมาถวายภัตตาหารเช้าพร้อมทั้งไทยธรรมแด่คณะสงฆ์วัดมกุฏกษัตริยารามแห่งนี้ ปีนี้วัดมกุฏกษัตริยารามมีภิกษุจำพรรษา 55 รูป สามเณร 33 รูปตามสถิติที่ได้เช็คกันในวันเข้าพรรษา รวมแล้ว 88 รูป ต่างทำหน้าที่ของตนเอง อย่างรูปที่สองท่านก็เป็นพระอาจารย์พัทยา ท่านเป็นพระภิกษุทรงปฏิโมกข์ แล้วก็เรียนปริญญาธรรม 3 ประโยค รูปถัดไปก็เป็นท่านพระอาจารย์พระมหาพลประชา พระภิกษุทรงปฏิโมกข์ แล้วก็เล่าเรียนศึกษาปริยัติธรรมปริญญาธรรม 9 ประโยค ในรูปถัดไปก็เรียนปริญญาธรรม 3 ประโยคบ้าง ปริญญาธรรม 1-2 บ้าง ต่างทำหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายและก็ตามกิจธุระของตนเอง นะเราจะไม่ค่อยได้เห็นญาติโยมมาทำบุญ อย่างนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ เพราะ คนไทยเราก็แปลกก็ถือว่า วัดไหนที่ มีเมรุก็จะคิดว่าอู้ฟู่แล้วก็ไม่ได้มาทำบุญ อันนี้เราพูดกันตรงๆในฐานะที่อาตมาภาพอยู่ในวัดมกุฏกษัตริยารามอย่างนี้นานๆทีปีหนจะมีคณะอย่างญาติโยม ได้เข้ามาทำบุญเป็นมหาสังฆทานก็ว่าได้อย่างนี้ เพราะคิดว่าการที่วัดใดวัดหนึ่งที่มีเมรุชีวิตพระจะ มีความหรูหราหรืออู้ฟู่หรือพูดง่ายๆว่าพระรวยแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งจริงๆเราอนุเคราะห์สงเคราะห์สวดอภิธรรมก็ ขึ้นอยู่กับกำลังของญาติโยมนะท่านผู้เป็นเจ้าภาพ200บ้าง300บ้างแล้วเราก็สงเคราะห์อนุเคราะห์เพราะเราไม่ได้มีกำลังหรือมี ปัจจัยมาจากไหนถ้าไม่มีญาติโยมถวายฉะนั้นวันนี้ ท่านผู้เป็นเจ้าภาพบ้านอาหารไทยพร้อมคณะ ญาติกาที่ได้ถ่ายทอดสดออนไลน์ ได้รับทราบแล้วก็ขออนุโมทนา ในกุศลและเจตนาของบ้านอาหารไทยพร้อมทั้งคณะ ใช้ว่าคณะก็แล้วกันขออวยพรในท่านทั้งหลายจงประสิทธิ์พรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธุ์เสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์ทรัพย์กุศลใดขอให้สำเร็จตามจิตท่านทั้งหลายทั่วถ้วนทุกประการขออำนาจคุณพระพุทธรัตน์ปัดตนทุกข์ให้เกิดสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานวเดชะคุณประธรรมรัตนกำจัดผ่านในไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย วเดชะสังฆรักษ์บำบัดโรคให้สิ้นโศกสืบชนจนเกินไข วเดชะพระไตรรักษ์ดังฉัตรชัยขออำนวยชัยให้คณะท่านทั้งหลายในนามบ้านอาหารไทยที่มาถวายมหาสังฆทานในวันนี้จงประสิทธิ์พรสวัสดีทุกทิพาราตีตลอดปีและตลอดกาลเทอญตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แด่เทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายนพเคราะห์ที่ประจำตนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นลำดับสืบต่อไป ภาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา เตโย เววันชันโตสัมปโร โก เวนะสันตุมันเต ภวันว นตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวันทนาสิเรนสเนน วุฒาปจายโน จตาร วันทานเตอายุวันโนสุขัง ภา ลังจยสิทธิตนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสเรอายุจวันโนจาโปกังวุติจยัสวา สันตวัสสาจายโยจาเทวสิทธิปวันโตเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเดวตา สัมปบุทธานุภาเวนัสดาโสติปวันโตเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเดวตา สัมปธัมมานุภาเวนัสดาโสติปวันโตเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเดวตา สัมปสังฆาโน ภาเวนะสันตาโสติระวันโตเต